สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็ มีรถไถมาแล้วนะครับ ผมมารถไถมาดันดินให้กับ บ้านกับน้องมุกกันนะครับ ผมเอาดินเหนียวออกนะครับ ผม เอาดินเหนียว เอาดินเหนียวออกนะครับ ผม แล้วก็จะหาดินทรายมาใส่นะครับ ผม แล้วจะสั่งดินทรายมาลงนะครับ ผม นี่ครับ ตรงที่น้องเคยแฉะอยู่นะครับ ผม แล้วก็กาง กางแสลมน้อยให้กับน้องมุกดูด้วยนะครับ ผม นี่ครับผม ก็ปรับพื้นที่ครับผม ปรับพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับผม รถไถวัยรุ่นนะครับผม ก็จะรุนแรงสักหน่อยนะครับผมวันนี้ เอาดินเหนียวออกนะครับผมดินเหนียว เอาดินเหนียวออกครับ อีกคนก็ยังเกะกะอยู่นะครับผม ก่อนช่างอะไรก็ยังเกะกะอยู่นะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม กล้องอาจจะสั่นหน่อยๆ ก็จะดันนะครับผมดันให้ อ่าพยายามดันให้เสมอครับผมให้ ให้เรียบนะครับผม นี่ครับผมก็ดูบรรยากาศนะครับผมน้องมุกออกไปรออยู่ข้างนอกครับผม ระวังสายไฟเด้อสายไฟเด้อมันคือสายไฟเด้อ เน่เน่ปั๊ม หัวปั๊ม นี่ครับ อารักขาคน คนขับรถไถนะครับผม ผู้คุมงานนะครับผมผู้คุมงาน เน่เน่เน่ โอ้ อยู่ประมาณนี้นะครับผม ดูรถไถไปทำงานไปก่อนนะครับผมวันนี้นะครับผม ก็จะออกจาก จะออกมาแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมวันนี้ บ้านน้องมุกนะครับผม ก็ได้ล่ม ชั่วคราวนะครับผมก็แสดงครับผม ก็ขึ้นกลางไว้ให้น้องนะครับผมไว้หลบแดดช่วงเที่ยงนะครับผมช่วงเที่ยงช่วงอ่า สิบเอ็ดโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับผมเที่ยงบ่ายโมงก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม บ่ายโมงก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมที่เดิมนะครับผม ตรงนี้จะบ่ายโมงจะถึง ถึงเย็นเลยนะครับผมก็ลม จะไม่มีแดดครับตรงนี้นะครับผม ดูบรรยากาศนะครับผม บ้านน้องมุกนะครับผม ปรับ ปรับดินนะครับผมปรับดินนะครับผม ก็จะหาดินเหนียวดินทรายนะครับผมดินทรายมาลงอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็จะเอาดินทรายนะครับผม จะได้ไม่แฉะนะครับผม อ่า บางบางที่ก็จะเอารถดิน ดินปนทรายนะครับผมดินปนทรายนะครับผม ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะได้ยังไงนะครับผม รถน้องมุกก็อยู่กับแม่ควานอยู่ทางนู้นนะครับผม น้องมุกก็อยู่กับแม่ควานทางนู้นนะครับผม ดูแลกันอยู่ทางนู้นนะครับผม นั่งเฝ้ากันอยู่นู่นนะครับผม นั่งดูอาการเนาะ นั่งดูอาการของน้องมุกนะครับผม ก็ทำเพลให้อ่าตอนเที่ยงก็ทำเพลให้แล้วนะครับผม ก็ใส่ยาใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมตอนเย็นก็อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็ ก่อนนอนก็อีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก่อนอ่าดึกๆนะครับผม สามสี่ทุ่มก่อนอาบน้ำนะครับก่อนพ่อควานจะอาบน้ำนะครับผมก็จะได้จะทำเพลให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บ้านน้องบ้านน้องมุกก็รอสันไทยเลยนะครับผมต้องรอสันไทยเลยนะครับผม เต้นเขียว เต้นเขียวนั้นก็จะ เดี๋ยวจะลองขึ้นอีกกลางไปขึ้นไปกลางอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะลองขึ้นไปกลางอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะได้ ทางรอบนี้จะขึ้นไป พ่อควานจะขึ้นไปเองนะครับผมจะขึ้นไป อาจจะขึ้นไปทำเองเลยนะครับผม จะกางไว้ข้างบนเลยนะครับผม เลยปรับไปสมาเลย วายสมาละ ผมก็จะให้ปรับให้เรียบเลยนะครับผมให้เรียบเลย ตอบให้เรียบครับผมตับให้เรียบเลยนะครับผมวันนี้ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับผมช่องพังน้องมุก Family นะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ